คลิปนี้จะพามาปลูกต้นตะไคร้ ตะไคร้ที่เอาไว้ทำต้มยำทำแกงนี่แหละค่ะ ก่อนทำการปลูกเราก็จะตัดและก็มัดยางและแช่น้ำเอาไว้แบบนี้ น้ำควรจะเปลี่ยนทุกวันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเน่าเรารัดยางเพื่อที่จะไม่ให้ล้มค่ะ หลังจากผ่านไป1วันนะคะ รากเขายังไม่งอกนะคะ แต่ใบเขาจะงอกออกมาแบบนี้ค่ะ และเมื่อผ่านไป7วัน เขาก็จะงอกรากออกมาแบบนี้แล้วนะคะ พร้อมที่จะปลูกแล้วค่ะ วิธีปลูกตะไคร้ก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ ใช้หน้าดินทั่วไปก็ได้ เอามาผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ เราจะปลูกลงกระถางหรือจะปลูกลงดินก็ได้ค่ะ ถ้าเราปลูกลงกระถางเราก็เอาก้อนกรวดวางที่ก้นกระถางสักหน่อยแล้วก็ตามด้วยกาบมะพร้าวสับหรือไม่ก็ฟางแห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้หน้าดินทั่วไปค่ะ ถ้าเกิดใครมีแกลบก็สามารถผสมแกลบลงไปได้นะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ของเราไม่มีแกลบไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแค่ปุ๋ยคอกกับหน้าดินทั่วไป ซึ่งไปขุดตามที่ต่างๆ ภายในสวนหลังบ้านของเราเองค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ดินก็จะชื้นๆเปียกๆหน่อยค่ะ แล้วเราก็เอามาคลุกกับปุ๋ยคอกแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในกระถางเลยค่ะ ปุ๋ยคอกที่เราใช้จะเป็นปุ๋ยคอกที่หมักแล้วนะคะ เราจะใส่จนเกือบเต็มกระถางค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตะไคร้ที่เราแช่น้ำจนรากงอกแล้วนำมาปลูก จะเห็นได้ว่ายังไม่ทันปลูกรากก็งอกแล้วนะคะ แบบนี้ปลูกติดชัวร์ๆค่ะ ได้มาแล้วเราก็แหวกรูสักหน่อย แล้วก็เอาเสียบลงไปแบบนี้ แล้วก็กลบหน้าดินเล็กน้อยนะคะ หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะนำไปตั้งไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ สัก 2-3 วันค่ะ ต้นตะไคร้เขาชอบแดดนะคะ แล้วก็ไม่ชอบดินที่แฉะมาก ซึ่งจะแตกต่างจากใบเตยเลยค่ะ หลังจากเราปลูกแล้วตั้งวางในที่ร่มรำไร 2-3 วัน เมื่อเขาเริ่มแข็งแรงแล้ว ให้เรานำออกไปวางไว้กลางแจ้งนะคะ และรดน้ำให้เขาทุกวันก่อนค่ะแรกๆ แต่ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดทุกวันก็ได้นะคะ ฝนเขารดให้แล้วค่ะ หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วแม้ว่าดินจะยังชื้นอยู่ แต่เราก็ควรจะรดน้ำให้เขาสักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้รากติดดินค่ะ เราจะตั้งไว้ที่ร่มตรงนี้เพียงแค่ 2-3 วัน หลังจากนั้นเราควรจะเอาออกไปวางไว้กลางแจ้งเพื่อให้เขาเจอแดดทั้งวันนะคะ เพียงแค่นี้ก็จะได้ตะไคร้กินในบ้านแล้วจ้า